สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อสองสามวันที่ผ่านมานี้ ประเทศไทยเราโดนมรสุมพัดผ่าน ซึ่งมีหลายจังหวัด ทั้งภาคเหนือภาคอีสานรวมทั้งภาคกลางด้วย โดยเฉพาะที่กรุงเทพ เด็กๆที่อยู่ที่กรุงเทพเขาส่งข่าวมาบอก ว่ากรุงเทพตก ฝนตกหนักตกมากมาหลายวันแล้ว ที่จังหวัดสุพรรณนี้ก็อยู่ในร่องมรสุมที่พัดผ่านเหมือนกันนะครับ แต่ที่บ้านที่สามชุก ไม่ตกทุกวัน ตกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่ตกนานตั้งแต่หัวค่ำยันสว่าง พอรุ่งเช้ายังตกต่อไปอีก ประมาณสามโมงเช้าจึงได้หยุด แต่ก็ไม่หยุดเสียทีเดียว ยังโปรยปลายนิดๆหน่อยๆอยู่นะครับ ที่บ้านคุณยายหวานนั้นตัวบ้านก็ยกสูงขึ้นมาจากพื้นดินเป็นเม็ด จึงไม่กลัวว่าน้ำจะท่วม ตกเท่าไหร่ก็ตกไป เย็นสบายดีซะอีก แต่ที่เป็นห่วงก็คือต้นไม้เล็กๆในสวน เช่น มะละกอ มะเขือ พริก และผักต่างๆเอาเป็นว่าต้นไม้เล็กๆก็แล้วกัน พวกผักสวนครัวเนี่ยนะ เมื่อน้ำท่วมขึ้นมาจากร่องสวนแล้วมันก็ไม่ได้ลงเร็ว หรืออยู่ในระดับปกติเร็ว มันต้องท่วมแช่อยู่อีกหลายวัน ต้นไม้เล็กๆเหล่านี้ทนไม่ไหวก็ต้องเหี่ยวตายไป ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ปลูกมาตั้งนาน สระน้ำหลังบ้านเราก็มีเลี้ยงปลาไว้หลายชนิด ซื้ออาหารเม็ดสำหรับปลามาโปรยให้มันทุกวันเป็นประจำ เลี้ยงมาตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆแล้วล่ะครับ เป็นสิบปีแล้ว ยังไม่เคยจับมากินหรือจับไปขายเลย เลี้ยงเอาไว้ดูเล่นเท่านั้นเอง ส่วนใหญ่เป็นปลานิลมีเยอะที่สุด ออกลูกออกหลานกันไม่รู้ว่ากี่รุ่นแล้ว แน่นบ่อไปหมด นอกจากนั้นก็มีปลาจีนตัวใหญ่มากสีแดงจัดมีสี่ตัว และปลาอื่นๆอีกมากมาย ปลาเหล่านี้ไม่เคยซื้อมาปล่อยเลย ไม่รู้ว่ามาได้อย่างไรก็แปลกดีนะ น้ำท่วมคราวนี้พวกปลาคงดีใจกันใหญ่เลยว่าย พากันว่ายไปตามร่องสวนว่ายไปทั่วๆว่ายไปอย่างสบายใจ ตอนเย็นเราเอาอาหารไปโปรยเงียบฉี่เลยไม่รู้ว่าไปไหนกันหมด ทางด้านหน้าบ้านก็ตามร่องสวนก็ก็ท่วมนะ จะมองเห็นท่วม ท่วมร่องสวนท่วมพื้น ท่วมสะพานข้าม ไอ้ตรงเนี้ยแต่ก่อนนี้มันเป็น เรา เป็นร่องเป็นเป็นร่องสวนเราเคยมา มามาลอกร่องสวนกันแล้วก็มา มาตัดต้นคล้าอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้นะ ตรงหลังโรงรถเนี่ย นี่ตอนนี้กลับมาตรงหลังบ้านอีกทีหนึ่ง ที่บ้านเราไม่ท่วมหรอกครับ เพราะว่ายกสูง มันจะท่วมตรงร่องสวนและตรงบ่อเท่านี้เอง ตรงที่ปลูกผัก อะไร มันก็จะท่วมตรงนั้นนะ แต่ที่บ้านบนบ้านไม่ท่วม ช่วงนี้อ่านี่นี่สระน้ำ นี่บ่อน้ำที่อยู่ตรงหลังบ้านนะครับ ช่วงนี้ข้างล่างน้ำท่วมแฉะไปหมดก็เลยไม่ได้ลง ไปสำรวจดูเลยว่า ต้นไม้ต้นไหนเหี่ยวเฉาบ้าง ยังไม่ได้ไปสำรวจเลยต่างๆ เพราะว่าตอนท่วมนี่มันท่วมสะพานนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นบ่อเป็นบ่อหลังบ้านบ่อมันเชื่อมต่อกันมันมีสองบ่อ แล้วมีสะพานข้ามเราทำตรงกลางเป็นเกาะ เอาไว้ไปนั่งเล่น ไอ้พวกต้นไม้ใหญ่ๆนะไม่ต้องไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่ามันไม่ตาย ต้นมะม่วงนี่ก็ไม่ตายแต่ต้นมะม่วงนี่น้ำท่วมมาหลายครั้งแล้ว แล้วไม่ตาย ไม่ได้ลงไปข้างล่างเลยก็ ดูแล บ้าน คุณยายหวานก็กวาดบ้าน แต่ว่าไม่ได้ลงไป เรื่องฝนตกน้ำท่วมนี้ ก็ขอเสนอเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชม สวัสดีครับ